ไม่เอาตลกตลก
เอาอย่างนี้ร้านนี้น่าจะอยู่ในร้านโชห่วย
ทำฟันไม่ได
ถูกต้องป่ะทำฟันไม่ได้เป็นงานบริการ
้ จ่ายค่าเทอม
ไม่ได้
ไม่ได้ค่ะ คนที่จะติดคิวน่าจะมีที่ไปลงทะเบียนให้ที่บ้าน
เจ้าแม่ รังนกดอกบัวคู่เลยแม่
รังนกดอกบัวคู่อยู่ในร้าน
อย่างเงี้ยได้
ได้
ได
อันนี้อยู่ตามใช่ไหมล่ะถูกต้องไปร้าน
้
ที่เลย
สะดวกซื้อมันมีทุกที่เลยนี่ก็อย่างเงี้ยได้ รังนกอย่างเงี้ยได้
อ่า
ถูกไหม
ไหนไหนรังนกมาแล้วครับ
เอาซะหน่อยเอาซะหน่อยคุณผู้ชมถ้าพูดถึงเครื่องดื่มรังนกสำเร็จรูปวันนี้ไม่มีใครไม่รู้จักรังนกดอกบัวคู่นะคะ
เราเราชาร์จแบตก่อน
อย่างที่เราทราบกันดีเลยว่ารังนกดอกบัวคู่เนี่ยโอ้โห
ใช่ไปก่อนนะ
ให้ปริมาณเนื้อรังนกเยอะมากนะคะ
เอาเขียนไปไหนวะ
ที่สำคัญนี่คือรสชาติกลมกล่อมด้วยสูตรลับเฉพาะ
ขัดปิดแล้ววะ
ป๋านี่ไง
ของดอกบัวคู่เพราะเหตุผลนี้แหละค่ะจึงทำให้รังนกดอกบัวคู่เนี่ยนะคะได้รับความนิยมมาก
เราชาร์จแบตก่อน เฮ้ย
ดีลูก
อย่าโดนทีวีนะเตะทางโน้น
แล้วเรียกว่าโด่งดังไปถึงประเทศจีนเลยค่ะ
คุณลองดูเนี่ยเปิดมาปุ๊บเนี่ยเนื้อมันจะแน่นๆเลย
จริง
มันไม่ใช่มีแต่น้ำนะคะเนื้อมันจะแน่นๆเนื้อรังนกมันแน่นเลยและที่สำคัญความที่ว่ารังนกก็คือจะเนี่ยเสริมภูมิคุ้มกันให้ร่างกายแข็งแรง
ค่ะ
บำรุงภูมิบำรุง
บอกเลย
สำหรับคนจีนแล้วเนี่ยรังนกถือว่าเป็นอาหารจีนที่เราจะเห็นว่ามีมานานนับพันปีนะฮะแล้วก็รังนกดอกบัวคู่เนี่ยยังเป็นสินค้าแบรนด์ไทยที่คนจีนให้ความเชื่อมั่นไว้วางใจจนในปัจจุบันเนี่ยรังนกดอกบัวคู่เนี่ยจัดเป็นเครื่องดื่มรังนกที่เป็นยอดนิยมอันดับหนึ่งใน
เป่ายัง เป่าเลย
อุ้ย
ประเทศจีนนะฮะ
เฮ้ยด้านนี้ดิ
ซึ่งจริงๆในตลาดไทยเองอ่ะคนก็ชอบทานกันเยอะมากคือถ้าใครที่เคยทานรังนกดอกบัวคู่อยู่แล้วอะค่ะทุกคนจะพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าติดใจในความแบบโอ้ยเนื้อแน่นเนื้อเยอะคุณภาพปริมาณอัดแน่นเต็มทุกขวดส่วนใครที่ยังไม่เคยอาจจะเคยลองทานรังนกมาแล้วแต่ยังไม่เคยทานรังนกของดอกบัวคู่ลองค่ะแล้วจะรู้
ทางนี้ผมมาทางนี้
ว่าแน่นจริง
ถูกต้องนะคะต้องบอกว่าช่วงนี้เทรนด์การใส่ใจตัวเองมาแรงค่ะก็ต้องหาอะไรมาเสริมในการดูแลใส่ใจตัวเองตั้งแต่วันนี้เนี่ยนะคะเพราะว่าเครื่องดื่มรังนกดอกบัวคู่เขาให้เนื้อรังนกเยอะเต็มคำตามสโลแกนที่ให้เอาไว้เลยจริงๆคุ้มค่ากับราคาที่คุณจ่ายไปแบบไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะคะแล้ววันนี้ทางดอกบัวคู่นำโปรโมชั่นดีๆมาให้เลือกทั้งหมดสองสูตรด้วยกันคุณผู้ชมจะมีสูตรดั้งเดิมนะคะอันนี้เนี่ยรสชาติหวานอร่อยกลมกล่อมหอมด้วยน้ำตาลกรวดคุณภาพดีและอีกสูตรหนึ่งค่ะสูตรไซลิทอลค่ะมีส่วนประกอบของไซลิทอลก็คือเป็นสารให้ความหวานแทนน้ำตาลซึ่งทุกสูตรของดอกบัวคู่ไม่เจือสีสังเคราะห์ไม่ใส่วัตถุกันเสียด้วยนะคะ
วันนี้ใครที่กำลังดูรายการข่าวใส่ไข่อยู่ขอบอกว่าคุณคือผู้โชคดีมากๆนะคะเพราะว่าโปรวันนี้พิเศษสำหรับผู้ชมรายการข่าวใส่ไข่เท่านั้นเลยค่ะ
พรุ่งนี้ลูกเปลี่ยนแล้วพิงค์เด็กนักเรียน
เอาทำไมอ่ะ
ซื้อสองแถมสองไปเลยค่ะนี่รังนกดอกบัวคู่ขนาด
ครูแจ้ง
เจ็ดสิบห้ามิลลิลิตร สองแพ็ครับฟรีรังนกดอกบัวคู่ไปอีกหนึ่งยังไม่พอนะคะรับฟรีแก้วเค้กขนาด ห้าร้อยมิลลิลิตร อีกหนึ่ง
อืม
ทั้งหมดนี้จริงๆแล้วถ้าคุณจะซื้อเนี่ยคุณต้องจ่าย สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด บาทนะคะ แต่วันนี้จ่ายแค่ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง บาทค่ะ หนึ่งห้าเจ็ดสองเท่านั้นประหยัดไปเกือบพันเลยนะคะ
โอ้ย ว่าง
แต่ต้องบอกแบบนี้ก่อนว่าคุณต้องแน่วแน่ในเรื่องการเลือกสูตรนะ
อย่าโยนดิเขาให้ต่อยเขาไม่ให้โยน
คละสูตรไม่ได้ สมมุติว่าคุณซื้อสูตรดั้งเดิม
ห้ามโยนลูก
คุณก็ได้ของแถมหนึ่งแพ็คเป็นดั้งเดิมแล้วก็แก้วคละสีแก้วเชคห้าร้อยมิลลิลิตร
นายต้องเตะนายต้องสู้ให้มันนอนให้ได้ถ้ามันไม่นอนคือมันจะแข็งแรงมาก
ส่วนถ้าคุณเลือกเป็นสูตรไซลิทอลคุณก็จะได้ของแถมเป็นไซลิทอลอีกหนึ่งแพ็คบวกกับแก้วเชค
ต้องให้มันนอนแบบนี้เนี่ยถ้านายต่อยมันแล้วถ้ามันนอนแบบเนี้ยเนี่ยคือมันแพ้
ห้าร้อยมิลลิลิตร คละสีนั่นเองนะคะ สูตรไหนสูตรนั้นดื่มไปให้จุใจไปเลยนะคะ
แต่ถ้ามันลุกขึ้นมาคือมันไม่ยอมแพ้มันจะสู้
คุ้มสุดๆจริงๆลดไปตั้ง เก้าร้อยแปดสิบห้า บาทก็เกือบพัน
ต้องมีสองสูตรใช่ไหมล่ะ
ไง ดูไหมล่ะเห็นไหม
มีสองสูตร
สูตร original กับไซลิทอล
ค่ะ ใช่
ต้องไหมฮะเพราะฉะนั้นคุณจะเอาสูตรไหนคุณต้องเลือกไปเลยสูตรไหนได้
นี่เป็นไง มันก็ลุกขึ้นมาต่อนายจะแพ้มันแล้วนายนอนอ่ะ
นะครับผมอาโทรไปที่หนึ่งสองสามห้าหรือ at True Shopping ที
เป็นไงมันลุกขึ้นมาตลอดเออมาเดนบอกไม่กลัวหรอก
เอช นะฮะ จำกัดเพียงสองร้อยชุดเท่านั้นจัดส่งฟรีทุกออเดอร์นะฮะ
ไอ้ปอบปกมา ไปไงปอบปกมามาดิลุกเว้ย
ใครที่สั่งซื้อห้าสองร้อยออเดอร์ก็สามารถไป
มา
เฮ้ย
หาซื้อที่ร้าน
ดิครับ
นายเก่งแล้ว
ค้าชั้นนำทั่วประเทศ แต่อาจจะไม่ใช่โปรนี้
ไม่ลุกจริงจัง
ค่ะ
โปรนี้สำหรับขายใน
สู้ดิ
True
ปอบ
รายการ
อย่างเดียว
ปกมาเอ้ยมาดิมา
ค่ะ
ราคา
ดิเออเออเออมาดิดูเออลุกอีก
พันห้าร้อยสี่สิบสองบาทอยากได้อะไรบ้างดูนี้รังนกดอกบัวคู่
มีรังนกดอกบัว
ลุกขึ้นมาลูกพ่อ
สองแพ็ค
คู่ทั้งหมดสามแพ็คค่ะ
สู้มันดิสู้มัน
สามแพ็ค
ใช่คือในราคา หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง
ฉันก็ลุกขึ้นมาต่อเป็นไง
บาทคุณจะได้รังนกดอกบัวคู่สูตรใดสูตรหนึ่งที่คุณเลือกสามแพ็ค
เออแล้วก็ลุกขึ้นมาต่อโอ้โหไม่กลัวหรอก
บวกกับแก้วเค้กคละสีขนาด ห้าร้อยมิลลิลิตร อีกหนึ่งใบ
อืม
รวมทั้งหมดเนี่ย
อย่าลุกขึ้นมาลูกเยี่ยมมาก
ซื้อสองของแถมอีกสองอย่างก็คือรังนกหนึ่งแพ็คแล้วก็แก้วเค้ก
ยกขาที
เออลุกอีกลุกมา
แอดไลน์เข้าไป at True Shopping ที
ลุกลุกดิ
เอช นะฮะหรือโทรหนึ่งสองสามห้า
เออมาดิ เออลุก
อืม
จำกัดเพียงสองร้อยชุดเท่านั้นนะฮะจัดส่งฟรีทุกออเดอร์
เฮ้ย มีสตินี่ดิ
หากใครที่สั่งซื้อไม่ทันสองร้อยออเดอร์
ตายแล้วอ่ะ
ยัง
ร้านค้าทั่วไปมีซุปเปอร์มาร์เก็ตมีแต่ร้านไม่ใช่ราคานี้
เออมาดิมาดิ
ยังยัง
เต็มที่ก็คือหนึ่งแถมหนึ่ง
อืม
ต้องไหม แต่อันเนี้ยเท่ากับได้ลดค่าไปนะฮะหนึ่ง
ก็มาดิครับมันบอก
ใช่ค่ะสองแถมสอง
พันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง เพราะจากราคาปกติเนี่ยมันสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดบาท
มาดิ
อืม
ประหยัดไปเกือบพันนะฮะประหยัดไปเกือบพันประหยัดไปเก้าร้อยแปดสิบห้าบาท
มาดิ
อืม
แต่ที่สำคัญไม่สามารถคละสูตรได้ซื้อสูตรไหนรับของแถมไปสูตรนั้น
มาดินะมันบอกมาดิ
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญมีแก้วเค้กไปอีกหนึ่งใบ
เอาฉันให้ลงสิ ไอ้ไอ้กระจอกไอ้
คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะฮะ at True Shopping ที
เร็ว
เอช หรือโทรหนึ่งสองสามห้าเนาะ
แก้วเค้กน่ารักเพิ่งเห็นว่าข้างในมีสีเดียวกับตัว
นายไม่เอาให้มันลงอ่ะ
ใช่ใช่เรา
แก้วด้วย
ซื้อไม่ได้เหรอ
ชอบเราก็ใส่แล้วเราก็กดอะไรก็มีตัวเช็คอยู่ข้างใน
เค้กง่าย
มีทางซะหรอก
ฉันต้องอยู่ก่อน
รังนกทานบ่อยแล้วอยากทานรังใจคุณบ้างได้ค่ะ
ไอ้ปอบปกมาน้อย แกทำอะไรฉันไม่ได้หรอก
ลังใจคืออะไร ลังใจมันว่าอะไร
ฉันคือยอดมนุษย์
พ่อค่ะลังใจคืออะไรคะ
รังนกทานบ่อยแล้ว
ลังใจคืออะไรอะพ่อ
แกมาต่อยกับฉันสิ แล้วลุกขึ้นมานี่ไง
ตรงไหนอะ
เนาะเอ้า
ตรงไหนใช่
คุณผู้ชม
มันไม่ยอมหรอกไงมันก็ลุก
โอ้คนตอบ
เข้าเหมือน
ทานรังนก
ขึ้นมาได้
เยอะมาก
ไปก่อน
เยอะมากเหมือน
จริงๆ
ทานรังนกไปก่อน
เราเป็นเขาเรียกว่าอะไรเหมือนรับโทรศัพท์
นี่มันลุกขึ้นมาอีกแล้วลุกขึ้นมาลูกพ่อ
เตอร์ เตอร์อะ
เอ้ยไอ้มนุษย์ทารกน้อย
ซื้อทัวร์ไปต่างประเทศ
ไม่ได
ไม่ได้
เขาอ้ยากให้ใช้จ่าย
เอ
หมุนอยู่ใน
อ
เขาบอกว่า
กระเป๋า
พวกที่จะถามมาอยากได้อาหารคืน
เออมาดิมาดิ
โหลดทางรัฐนี่ครับ
เจ็บไหมล่ะ
ไม่เจ็บ
โหลดแอปพลิเคชันทางรัฐก่อน
แอบโหลดตัวตัวแอปพลิเคชันยาก
แต่จริงๆเนี่ยจะบอกว่าแอปพลิเคชันทางรัฐเขาก็มีมาของเขาพักแล้วมันก็จะมีอะไรอื่นๆในนั้น
มันลุกมาตลอดแหละแล้วนายจะเอาให้มันนอนได้เปล่า
หลักๆคุณผู้ชายพูดเหมือนกันหมดเลยว่า ได้ก็เหมือนไม่ได้ พอได้มาก็ก็ต้องให้เมียหมด
ไม่ต้องไปใช้
ต้องไปด้วยกัน
Face to face face to face
ต้องไป face to face ต่อให้เมียหมดไม่ได้ต่อให้พี่เจ็บได้ทุกคนอยู่ก็ทุกคนจะต้องไปใช้
อะไรไม่ได้หรอกลุกขึ้นมา
ต้องไป
face to face
ฝากกันซื้อฝากกันไม่ได้เนาะ
ไม่ได้ค่ะไม่ได้
ลุกขึ้นมาลูก
สุขภาพไม่ได้นะคะเนี่ยคุณยังถามอยู่
มีทางเฮ้ยย้ายปืนเก็บเหนียว
แล้วอีกอย่างที่ถามมาว่าเออถ้าสมมติเป็นผู้ป่วยติดเตียงล่ะ
พื้น เอาลูกมาเก็บ
ค่ะ
เขาจะมีการลงไปอยู่ที่เตียง
เอาวางไว้วางไว้อย่าไปอย่างนั้นดิมันเหนียว
อืมเจ้าหน้าที่จะไปหา
อาจจะเป็นอสเพราะว่าอาจจะต้องใช้อสม
อสมเนาะใช่ อันนี้น่า
มาเลยมาเลยมาเลยมา
ส่วนใหญ่
เออ
มาดิจะไม่เจ็บหรอกจะไม่นอนให้นายหรอก
เออผู้ใหญ่บ้านอะไรต้องรวบรวมกันมา
อืม
เนาะ
รังใจนะคะรังนกมีแล้ว
แต่ขณะเดียวกันวันนี้เราขอเตือนสักนิดนึง
ร่างใจมีอะไร
มาดิ
นะฮะยังถ้าสมมติเขามีการส่งเป็นไลน์
ยังไงอ่าเจ้านายแพ้
อ่า
ส่งเป็นเอส
คนที่ยืนอยู่คือคนที่ชนะ
เอ็มเอสส่งเป็นข้อความผ่านไลน์ณตอนนี้มิจฉาชีพ
เย้
จะแกล้งมัน
ล้วนๆนะฮะ
ใช่
เพราะว่าในที่สุดอย่างเดียวเลยถ้าคุณจะได้เงิน digital wallet คือคุณจะต้องโหลดแอปทางรัฐ
เจ้านายคะตุ๊กตาตัวนี้อ่ะ มันลงไม่ได้ครับเป็นตุ๊กตาล้มลุก
เท่านั้น
มันมีอยู่ข้างล่างเข้าใจไหมมันจะเด้งขึ้นมาตลอดเลยลูก
only คือคุณจะต้องโหลดถ้าสมมติวันนี้คุณมีสมาร์ทโฟนแล้วเนี่ยทั้ง iOS และ Android คุณจะต้องโหลดแอปทางรัฐ
ป๊าป๊าเขาแกล้งเจ้านายเฉยๆ
ยังไม่มีการโหลดมาจากที่อยู่เดี๋ยวส่งไลน์มาบอกพ่อบอกแม่บอกปู่บอกย่าด้วยเพราะว่าเขาให้ทุกคน
แต่เรา
มาดิ
นะน่าจะ
ค่ะ
สี่สิบห้าถึงห้าสิบ
เอาดิ
ป๊าป๊าเขาแกล้งหนูไง
ล้านคนที่จะได้เนี่ยเพราะฉะนั้นต้องบอกเขาด้วยว่าระวังนะ
สู้ไม่ได้หรอก